กราบเรียนท่านผู้ฟังงานวิจัยที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอบทความวิจัยเรื่อง ผลของการเติมไฮโดรคอลลอยด์ต่อคุณสมบัติของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่น โดยมีผู้จัดทำดังนี้ สินีหนองเต่าดำ ภัสสรบุญพา ประสงค์ศิริวงศ์วิไลชาติ และดิฉันจิรนันท์ศรีพิจารณ์ จากภาควิชาเทคโนโลยีอาหาร คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ สาหร่ายพวงองุ่น มีชื่อสามัญว่า Seagrape หรือ Green Caviar มีลักษณะเป็นเม็ดกลมใส เป็นช่อคล้ายพวงองุ่น มีรสชาติดี โดยในปัจจุบันมีการเพาะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายกันอย่างแพร่หลาย โดยสาหร่ายพวงองุ่นมีคุณค่าทางโภชนาการ เป็นแหล่งของโปรตีน มีไขมันต่ำ อีกทั้งยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุ ตลอดจนเป็นแหล่งของสารประกอบฟีนอลิกที่มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ไฮโดรคอลลอยด์คือโพลิเมอร์ชนิดที่ชอบน้ำ เป็นสารที่มีขนาดของโมเลกุลขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับโมเลกุลของน้ำ ซึ่งไฮโดรคอลลอยด์สามารถแบ่งออกได้เป็นกลุ่มตามแหล่งที่มา กลุ่มที่หนึ่ง ไฮโดรคอลลอยด์ที่มาจากธรรมชาติ ได้มาจากส่วนเมล็ดหรือยางของพืช เช่น locust bean gum และกัมอาราบิก หรือได้มาจากกระบวนการหมักโดยเชื้อจุลินทรีย์ เช่น แซนแทนกัม กลุ่มที่สอง ไฮโดรคอลลอยด์ที่ดัดแปลงจากสารที่ได้จากธรรมชาติ ได้แก่ อนุพันธ์ของเซลลูโลส เช่น คาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลส หรือ ซี เอ็ม ซี โดยส่วนใหญ่ไฮโดรคอลลอยด์ที่นำมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร จะเป็นไฮโดรคอลลอยด์ที่ได้จากธรรมชาติ และดัดแปลงจากธรรมชาติ ซึ่งไฮโดรคอลลอยด์แต่ละชนิดจะมีสมบัติที่แตกต่างกัน เช่น เป็นสารเพิ่มความข้นหนืด สารเพิ่มความคงตัว สารก่อให้เกิดเจล โดยในงานวิจัยนี้ได้ศึกษาไฮโดรคอลลอยด์สี่ชนิด ได้แก่ คาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลส หรือ ซี เอ็ม ซี แซนแทนกัม กัมอาราบิก และ locust bean gum ค่ะ ในงานวิจัยนี้ใช้การอบแห้งด้วยเครื่องอบแห้งแบบถาด โดยตัวเครื่องจะประกอบไปด้วยถาดเตี้ยๆที่มีช่องตาข่ายอยู่ด้านล่างและบุด้วยฉนวน ในแต่ละถาดจะบรรจุชิ้นอาหารบางๆสูง สองถึงหก เซนติเมตร อากาศร้อนจะไหลเวียนอยู่ในตู้ที่มีความเร็วลม ศูนย์จุดห้าถึงห้า เมตรต่อวินาทีของพื้นที่ผิวถาด เครื่องอบแห้งแบบถาดมีระบบท่อเพื่อนำลมร้อนขึ้นไปด้านบนหรือด้านข้างของถาด เพื่อเพิ่มอัตราการทำแห้ง จึงนิยมใช้เครื่องทำแห้งแบบถาดในการผลิตอาหารในปริมาณต่ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ตันต่อวัน งานวิจัยนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาผลของไฮโดรคอลลอยด์สี่ชนิด ได้แก่ คาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลส แซนแทนกัม กัมอาราบิก และ locust bean gum ต่อคุณสมบัติของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นค่ะ วิธีการทดลอง ขั้นตอนการผลิตสาหร่ายพวงองุ่นแผ่น โดยนำสาหร่ายพวงองุ่นจากฟาร์มเบญจมาศกรีนคาเวียร์มาล้างด้วยน้ำสะอาด สาม ครั้ง จากนั้นนำสาหร่ายพวงองุ่นแช่น้ำปูนใสที่ความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ นาที เพื่อต้านการเจริญของเชื้อจุลินทรีย์ และอีกทั้งยังป้องกันการเหม็นหืนด้วยค่ะ ลวกสาหร่ายพวงองุ่นที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเป็นเวลา สาม นาที นำมาลดอุณหภูมิด้วยน้ำสะอาดที่อุณหภูมิห้อง และนำไปชั่งน้ำหนักตัวอย่างละ สี่ร้อย กรัม จากนั้นนำมาปั่นสาหร่ายให้ละเอียดด้วยเครื่องปั่นความเร็วเบอร์ สาม เป็นเวลา หนึ่ง นาที นำสาหร่ายที่ปั่นแล้วผสมกับไฮโดรคอลลอยด์ แปดจุดสี่ กรัม โดยค่อยๆเทไฮโดรคอลลอยด์และคนเป็นระยะ เมื่อผสมเสร็จแล้วนำไปให้ความร้อนที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศานาน สาม นาที เพื่อให้สาหร่ายกับไฮโดรคอลลอยด์เป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้น เทลงบนถาดอลูมิเนียมรองด้วยแผ่นรองอบเทฟลอน จากนั้นเกลี่ยให้เรียบแล้วเคาะถาด สามสิบ ครั้ง และนำเข้าเครื่องอบแบบถาดที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบเจ็ด ชั่วโมง จากนั้นนำไปวิเคราะห์ทางกายภาพโดยนำมาตัดให้เป็นแผ่นขนาด สี่คูณสิบ เซนติเมตร และทำการอบอีกครั้งเพื่อนำไปวิเคราะห์ทางเคมี โดยปั่นให้เป็นผงละเอียดด้วยเครื่องบดสับอาหาร เมื่อได้ตัวอย่างที่ต้องการไปวิเคราะห์ นำไปบรรจุในถุงฟอยล์ซิปล็อก สี่ ชั้น และเก็บไว้ที่ตู้แช่แข็งอุณหภูมิ ลบสิบแปด องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนนำไปวิเคราะห์ค่ะ การวิเคราะห์ทางกายภาพ โดยวัดความหนาด้วยเวอร์เนียร์ดิจิตอล วัดค่า Water Activity วัดค่าเนื้อสัมผัสด้วยหัววัดแบบใบมีด และวัดค่าสี L star A star และ B star ด้วยเครื่อง Hunter Lab ค่ะ และการวิเคราะห์ทางเคมี โดยนำมาวิเคราะห์ปริมาณความชื้น โปรตีน ไขมัน ใยอาหาร เถ้า ปริมาณโซเดียมคลอไรด์ ปริมาณคลอโรฟิลล์ ปริมาณแคโรทีนอยด์ และปริมาณสารประกอบฟีนอลิกค่ะ ผลการทดลอง ตารางที่ หนึ่ง แสดงค่าเปอร์เซ็นต์ยิลด์ ความหนา Water Activity และแรงเฉือนของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นค่ะ พบว่าการเติมไฮโดรคอลลอยด์ในสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นทำให้มีปริมาณเปอร์เซ็นต์ยิลด์เพิ่มขึ้น เนื่องจากโมเลกุลขนาดใหญ่ของไฮโดรคอลลอยด์นั้นเข้าไปจับกับโมเลกุลอื่นในสาหร่ายที่ไม่ใช่น้ำ และไม่สามารถระเหยออกไปได้ และเมื่อนำสาหร่ายพวงองุ่นไปอบที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส จึงทำให้สาหร่ายพวงองุ่นนั้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น จึงส่งผลให้เปอร์เซ็นต์ยิลด์มีค่ามากกว่าสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่ไม่เติมไฮโดรคอลลอยด์ค่ะ ความหนาของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์นั้น มีค่าเพิ่มขึ้น เนื่องจากการเติมไฮโดรคอลลอยด์ขณะที่เจลเริ่มแข็งตัวครั้งแรก จะมีลักษณะเป็นเนื้อนิ่ม และจะค่อยๆแข็งตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนมีรูปร่าง เนื่องจากโมเลกุลของมาโครโมเลกุลภายในเจลก่อตัวกันแน่นเป็นตาข่ายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการเกิดเจลของไฮโดรคอลลอยด์นี้ส่งผลให้สาหร่ายมีความหนามากขึ้น และไฮโดรคอลลอยด์สามารถทำหน้าที่เป็นสารเพิ่มปริมาณ จึงทำให้สาหร่ายมีความหนามากกว่าสาหร่ายพวงองุ่นที่ไม่เติมไฮโดรคอลลอยด์ค่ะ ค่า Water Activity ของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์นั้น มีค่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากไฮโดรคอลลอยด์มีคุณสมบัติลดการเคลื่อนตัวของน้ำในอาหาร เมื่อเติมไฮโดรคอลลอยด์ซึ่งมีคุณสมบัติในการเกิดเจล และทำหน้าที่เป็นฟิล์มบางๆขวางกั้นความชื้นไม่ให้เป็นไอระเหยออกจากอาหาร อีกทั้งยังช่วยลดขนาดของรูพรุนที่ใหญ่ จึงส่งผลให้เกิดการแทนที่ของน้ำได้น้อยลง ค่าแรงเฉือนของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์นั้น มีค่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งหมายความว่าถ้าสาหร่ายแผ่นมีความเหนียวน้อย จะส่งผลให้สาหร่ายแผ่นนั้นมีความกรอบมากขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยที่รายงานว่า ค่าแรงต้านแรงดึง และระยะทางสามารถบ่งชี้ถึงระดับความเหนียวได้ หมายถึง ถ้าตัวอย่างมีแรงต้านแรงดึง และระยะทางดึงสูงสุดมาก แสดงว่าตัวอย่างนั้นมีความเหนียวมาก แต่ถ้าตัวอย่างมีแรงต้านแรงดึง หรือระยะทางดึงสูงสุดน้อย แสดงถึงตัวอย่างมีความเหนียวน้อยค่ะ ตารางที่ สอง แสดงค่าสี L star A star B star และ delta E star ของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่น พบว่า สาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์มีค่า L star A star และ B star สอดคล้องกัน และจากตารางนะคะจะเห็นว่าสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่ไม่เติมไฮโดรคอลลอยด์มีค่า L star มากที่สุด จะส่งผลให้ค่า A star มีค่าติดลบมาก แสดงว่าสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นนั้นมีสีเขียวมากที่สุด และค่า B star มากที่สุดคือมีสีออกไปทางสีเหลือง รองลงมาเป็นกัมแอราบิก แซนแทนกัม และ ซี เอ็ม ซี ที่มีค่าใกล้เคียงกัน ส่วนโลคัสปินกัมมีค่า L star น้อยที่สุด ส่งผลให้ค่า A star มีค่าความเป็นสีเขียวน้อยที่สุด และค่า B star ที่แสดงความเป็นสีเหลืองก็มีค่าน้อยที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ ตารางที่ สาม แสดงค่าองค์ประกอบทางเคมีและเกลือของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นพบว่า สาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์นั้น มีมีค่าความชื้นลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งสอดคล้องกับค่า water activity ที่มีค่าลดลงเช่นกัน เหตุผลอาจมาจากสารไฮโดรคอลลอยด์นั้นไม่ได้ไปจับกับน้ำในสาหร่ายพวงองุ่น แต่ไปจับกับโมเลกุลอื่นที่อยู่ใกล้กัน และเกิดการปล่อยโมเลกุลน้ำที่เคยจับอยู่ให้หลุดออกมา บวกกับการเกิดเจลที่มีโครงสร้างเป็นร่างแหสามมิติ โดยมีโมเลกุลของน้ำในสาหร่ายพวงองุ่นแทรกอยู่ทั่วๆไป และโมเลกุลของน้ำจะเคลื่อนที่ไม่ได้เมื่อแทรกตัวอยู่ในระหว่างโมเลกุลในร่างแห จึงทำให้เกิดเจลที่แข็งตัวและมีรูปร่างที่แน่นอน และมีการปล่อยน้ำออกมาจากโมเลกุล จึงทำให้ความชื้นนั้นลดลง ส่งผลให้ค่าเกลือนั้นมีค่าลดลงเช่นเดียวกันค่ะ ปริมาณโปรตีน ไขมัน และใยอาหารของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์นั้นมีค่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ปริมาณคาร์โบไฮเดรตในสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์มีปริมาณเพิ่มขึ้น เนื่องจากไฮโดรคอลลอยด์นั้นจัดเป็นโพลีแซคคาไรด์ซึ่งจัดเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่ง อาจเป็นเหตุผลให้การเติมไฮโดรคอลลอยด์ในสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นนั้นทำให้มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตเพิ่มขึ้น ปริมาณเถ้าของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์ชนิด ซี เอ็ม ซี มีปริมาณเถ้าสูงสุด ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยที่รายงานว่า ขนมปังแซนด์วิชโอคาร่าที่เติมไฮโดรคอลลอยด์ชนิด ซี เอ็ม ซี ให้คุณค่าทางโภชนาการ โดยมีปริมาณเถ้าสูงกว่าขนมปังสูตรควบคุมค่ะ ตารางที่ สี่ แสดงค่าปริมาณคลอโรฟิลล์ A B แคโรทีนอยด์ และสารประกอบฟีนอลิกของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นพบว่า สาหร่ายพวงองุ่นแผ่นในแต่ละตัวอย่างมีปริมาณคลอโรฟิลล์ A B ไม่แตกต่างกัน แต่มีปริมาณแคโรทีนอยด์แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ โดยสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่ไม่เติมไฮโดรคอลลอยด์นั้น มีปริมาณคลอโรฟิลล์ A B และแคโรทีนอยด์สูงสุด สาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์มีปริมาณสารประกอบฟีนอลิกแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ โดยไฮโดรคอลลอยด์ชนิดแซนแทนกัม กัมอาราบิก และโลคัสปินกัม มีปริมาณสารประกอบฟีนอลิกน้อยกว่าสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่ไม่เติมไฮโดรคอลลอยด์ อาจเป็นเพราะมีการสร้างพันธะระหว่างกัมและสารประกอบฟีนอลิกที่มีการยึดเกาะของโพลีฟีนอลอย่างแน่นหนาบนผิวของแซนแทนกัม ซึ่งสารเชิงซ้อนเหล่านี้จะสลายได้ยากในระหว่างกระบวนการสกัด ดังนั้นตัวอย่างที่มีแซนแทนกัมในระดับที่สูง จะมีปริมาณฟีนอลิกที่ต่ำกว่าค่ะ แต่ในทางกลับกันไฮโดรคอลลอยด์ชนิด ซี เอ็ม ซี กลับมีค่าสูงกว่าสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่ไม่เติมไฮโดรคอลลอยด์ เนื่องจากการเติมไฮโดรคอลลอยด์ในสาหร่ายทำให้มีปริมาณสารประกอบฟีนอลิกสูงกว่าสาหร่ายที่ไม่มีการเติมไฮโดรคอลลอยด์ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยที่รายงานว่า ทับทิมแผ่นที่มีการเติมสารไฮโดรคอลลอยด์มีปริมาณสารประกอบฟีนอลิกสูงกว่าทับทิมแผ่นที่ไม่มีการเติมสารไฮโดรคอลลอยด์ ซึ่งทับทิมแผ่นที่มีปริมาณสารประกอบฟีนอลิกต่ำนั้น เกิดจากการเสื่อมสลายและการเกิดออกซิเดชันของฟีนอลิกระหว่างกระบวนการอบชุบด้วยความร้อน ก่อนนำไปเข้ากระบวนการทำแห้งค่ะ ภาพที่ หก แสดงภาพถ่ายของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่ไม่เติมไฮโดรคอลลอยด์และเติมไฮโดรคอลลอยด์ทั้ง สี่ ชนิด สรุปผลการทดลอง สาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์ทั้ง สี่ ชนิด ส่งผลให้ค่าเปอร์เซ็นต์ยิลด์และค่าความหนามีค่าเพิ่มขึ้น ส่วนค่า water activity ค่าแรงเฉือน ค่าความสว่าง ปริมาณคลอโรฟิลล์ A B และแคโรทีนอยด์มีค่าลดลง สารประกอบฟีนอลิกของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์ชนิดแซนแทนกัม กัมอาราบิก และโลคัสปินกัมมีค่าลดลง ยกเว้นสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์ชนิด ซี เอ็ม ซี ที่มีค่าเพิ่มขึ้น องค์ประกอบทางเคมีของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์ได้แก่ ค่าความชื้น โปรตีน ไขมัน ใยอาหารมีค่าลดลง ส่วนคาร์โบไฮเดรตนั้นมีค่าเพิ่มขึ้น เถ้ามีค่าลดลง ยกเว้นเถ้าของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์ชนิด ซี เอ็ม ซี มีค่าเพิ่มขึ้น ส่วนค่าเกลือของสาหร่ายพวงองุ่นแผ่นที่เติมไฮโดรคอลลอยด์นั้นมีแนวโน้มลดลงค่ะ ขอบคุณค่ะ